กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณนะคะ อนุโมทนาบุญสาธุบุญนะคะกับท่านหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะคะ ที่เมตตานะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักให้กับลำดวนนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ อนุโมทนาบุญสาธุบุญกับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะคะ ที่เมตตานะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ วันวาเลนไทน์นะคะ วันแห่งความรักนะคะ ให้กับลำดวนนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อวัดนะคะ อารมณ์ดีเชียวนะคะ ได้ทานนะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ หลังเลิกงานมานะคะ ฉ่ำๆเลยนะคะ เต็มตะกร้าเลยนะคะ บรรยากาศหลังเลิกงานนะคะ ชุ่มฉ่ำนะคะ อากาศกำลังดีนะคะ หิวมากนะคะ ถ้าจะหิวนะคะ กินใหญ่เลยนะคะ กราบขอบพระคุณอนุโมทนาบุญสาธุบุญกับคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ในวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ